ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทง15ท่านผู้ชมไป ติดตามตัวเลขกับคุณยาย270เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ15เดินทางไปหาคุณยาย270เด้อครับมื้อนี้เด้อ บ่าวแอมหูยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีครับ คุณยาย270ฝันดีได้เลขตัวใหม่ครับ และเลขตัวใหม่ เลข3ตัว แล้วก็2ตัวเนาะครับเนาะ ฝันเห็นงู ตัวใหญ่ซ้ำคนนี่ เป็นพญานาคก็ได้เพิ่นว่าครับฝันดีคักงวดนี้จังไดก็บ่พลาด คุณยายว่าเนาะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิได้ตัวใด เลข3ตัวสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ ปกติเลขมันออกทุกวันที่16เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนเป็นวันที่17มา2งวดแล้วมันอาจสิคลาดเคลื่อน แต่งวดนี้ ยายมั่นใจคักครับออกวันที่1มีนาคมพศ2565ครับ คือจะบ่พลาดครับเลขตัวนี้ ไปติดตามกับคุณยาย270กันครับ
งูใหญ่ว่ามันสู้ใหญ่แท้ ฝันเห็นงูใหญ่ เฮ้ยใหญ่งูอิหยังใหญ่ซ้ำคน กอดก็บ่ฮู้
ฝันเห็นงูใหญ่งวดนี่
งวด
โอ้ครับครับครับ
โอ้ยยาแมวขึ้นมาเลขสิเข้าเลขเจ้าสิเข้าบ่เอาเพิ่นว่าเจ้า
ครับ
อืม
ฝันเห็นงูใหญ่
อืม
ตัว651เนาะ ตัวแรก บาดเขามาบอก447หมอหนึ่งพัน
ตัว
มาผู้บ่าวสองคนเพิ่นมาว่า บ่แม่นเพิ่นว่ามันสิออก อัน561มันว่ามันก็ตัวเดียวกัน
อืม
อืม
เนาะ
มันสลับกันบ่คุณยาย
มันสลับกัน
สลับสลับหมอง
มันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ให้ ยายว่า อีหลี
651แล้วมันมาบอกหก
561
อืมมาบอก561
มันก็ตัวเดียวกัน
แม่นแต่เราสลับหมอง
มันสลับกันซื่อ
แม่น
ครับ
ๆบาดมันบอก จักแม่นลางมันหยัง47ตัวเดียว
47
47ก็เห็นตารางแล้วคันตัวเดียว
ครับ
ลางบ่ลางก็คู่หน่วยแล้วเนาะ
ครับแม่นกันไว้เนาะครับคุณยาย
มันกันไว้แล้ว
ครับ
เฮ้ยยายว่าแม่นๆแล้ว
งูใหญ่ส่ำคนบ่คะยาย
เฮ้ยซ้ำคนตาโตอีหยัง
อืม
เฮ้ย
ตาบักใหญ่
มันว่ามันบอกเป็นเด้ มันถึงบ่บอกดิมันว่าอย่าย้านอย่าย้านมาให้โชคมันว่า
งูนั่นบ่คะ
งูนั่นว่า
อืม
บ่ต้องย้านเด้อบ่ต้องย้านเด้อ บาดเพิ่นก็เลื่อยตามคันแท่น่ะ
เลื่อยกลับ
เลื่อย
เลื่อยเข้าป่าเข้าหยังไปซั่นบ่คุณยาย
เลื่อยลงไปทง
ครับ
บ่เข้าป่า
โอ้เข้าทุ่งนา
ไปคันแท่นำคันแท่
โอ้ครับ
อืม
เออ ไง
อืม
ใหญ่ส่ำคน
โอ้ยว่าแม่นเพิ่นนี่เด้อ
หึ ส่ำใดโอ้โอ้โอ้อัน
เขียวเหยา
อืม
ปู่นี่บ่ครับ
ปูนี่
ปู่เจ้าที่นี่
นี่ปู่เจ้าที่
แลบลิ้นเด้
ค่ะเนาะ อืม
ลิ้นเพิ่น
โอ้
โอ้ยลิ้นแลบลิ้นใส่
แลบลิ้นใส่เลย ปู่พญานาคเนาะคุณยายเนาะ
แม่นยายว่าแม่นเลย
อืม
ปู่ศรีสุทโธเฮานี่เนาะครับผมครับผม
แม่นแม่น ย้านเขาอยู่งวดนี้
อืม เขาคักๆแล้วเนาะครับเนาะ
อืม ย้านเขาอยู่
ตาบักใหญ่หนึ่ง
ใหญ่เท่ากำปั้น
ตาใหญ่ส่ำกำปั้น
อ๋อ
อืม
โอ้ก็สิเป็นพญานาคแล้วเนาะคุณยายเนาะ
พญานาค เขียวหย่องๆอยู่
อืม โอ้ตัวสีเขียว
เขียว
พญานาคพญานาค
ว่าเพิ่น
พญานาคแล้ว
ครับ
คักๆโอ้
ครับ
อืม
ว่ะ
เพิ่นมาให้โชคเนาะ
มา ให้โชคบ่ต้องย้านเพิ่นว่า
อืม
มาให้โชค เพิ่นว่า
เพิ่นก็บ่บอก
โชคเพิ่นบ่บอกเลข
แน่
อืม
บ่บอก
<laughs> ให้โชคแนวใดเนาะคือบ่บอกเลข
โชคคือสิแม่นตัว
ก็เลขตัวนี้ล่ะ
เพิ่น
เลขตัวเราได้นี่เนาะ
ตัวนี้ล่ะ นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
อืม
เลขสามตัวตัวใดกว่าคุณยาย
651
651
เออตัวหนึ่งนั่นก็561มันตัวเดียวกัน
โอ้มันตัวเดียวกันมันสลับกันเนาะ
สลับกัน
ตัวอันพอเทืองมาเอานั่นก็
ซื่อๆ
ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
651
ครับผม
651อันนั้นผีผู้บ่าวมาบอก
พอเที่ยงมา น่ะ
อันนี้ปู
561เป็นผู้ใดมาบอกคะ
นี่
โอ
พญานาค
อืม้
ปู่พญานาคเนาะ
ปูพญานาคนี่ล่ะมาเข้าฝันเนาะ
มาเข้าฝัน
ครับครับครับ
อืม
โอ๊ยขนคิงลุก
ครับ
อืมเป็นคิงลูกเลยเนาะคะเนาะ
บัดนี้ ตัว
สี่เกตนั่นเพิ่นก็ ผู้บ่าวนี่วะสี่เกตนำเด้อยายเพิ่นว่า
โอ้ผู้บ่าว
อืม
ผู้บ่าวสองคน
ครับ ผู้บ่าวสองคน
สองคน ซื้อสี่เกตนำ
ครับ47
เพิ่นว่า
ครับ อืมก็สลับหน้าสลับหลังกันเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ มาแต่วัดอยู่บ่ครับคุณยาย
มาแต่ทางพุ่นล่ะ
โอ้มาแต่ทางพุ่นส่วนทางพุ่นเนาะครับเนาะ
มาแต่พุ่นล่ะ
มาแต่ทางวัด
ครับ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 ทางพุ่นแจวัดพุ่นล่ะ
บ่มาทางอื่นมาแต่ทางพุ่นล่ะ
อืมมาแต่ทางวัด
อื ม
มาเกาะหัวคือเก่าบ่คะ
คือเก่า
อ๋อ
เพราะหัวของคุณยายเนาะครับเนาะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนนะ
68
บ้านเลขที่68ก็กันไว้นำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า สิออกบ้านเลขที่ก็ได้เด้ ครับ6
ยายของว่าจังไหนคะยายของ
แต่ของเพิ่นบ่ได้เสี่ยงบ่ได้โทรให้เพิ่น
เดี๋ยวเอาไปเสื่อง อ๋อ บ่ทัน
เพิ่นสิมาวันเสาร์
มาวันเสาร์นะคะเนาะ
อืมครับครับ
อืม
ครับ
มาทุกเสาร์
มาทุกวันเสาร์เนาะคุณยายของครับ
ค่ะค่ะ
แต่งวดนี่ก็ถือว่าฝันดีคักครับคุณยาย
มันดีเพิ่นก็ว่าอยู่ดอก เป็นจั่งใดดอกเลขเจ้ามันสิถูกสิเข้าก็บ่จักเพิ่นว่าอ้ยู่
โอ ยครับครับ
อืม
เพิ่นว่า
มันมักออกน้ำกลนเนาะค่ะเนาะ
มัก <laughs> เป็นหยังจั่งมักออกตามหลัง
แม่น
มักออกตามหลังมันสิได้เงินบ่
แม่น
ออกน้ำ
จั่ง
อยู่ครับ
กลนน้ำหลัง
ว่ายายจ่มอยู่
งวดว่างหันกะอิหยังก่อนเนาะคุณยายให้
ทั้งสามตัว
แม่น
เฮ้ย ออกจั่งซี้มันบ่มีเงินเด้อว่ะ
ออกน้ำกลนเนาะ
ออกตามหลัง มันต้องออก
อืม
บ่แม่นดอก ยายว่ามันออกเปลี่ยนมือบ้านนี้มันสิออกตรงเด้อสิบอก
ค่ะ
ครับ
อืม
วันที่ 1นี่
งวด งวดนี้ล่ะเนาะครับเนาะ
งวดนี้ล่ะ
วันที่ 1
ว่าหันมันผิด
แม่น
มันเคลื่อน
มันเคลื่อนเนาะค่ะเนาะ
อืม
ยายแล้วก็ว่าเรียกเจ้ามันถืออยู่มันเคลื่อนมันก็บ่ถือดอก
ค่ะ
เราว่ามันเคลื่อน
อืม
เพราะว่ามันออกวันที่17แล้วว่ายายของ
โอ
โอ้้
มันบ่แม่น
แม่นแล้วเว้าแม่นนี่
แม่นๆมันบ่แม่นวันที่ 16
บอกไม่ตรงวันมันเลยเคลื่อน
มันบ่แม่นวันที่
มันโอ้มันบ่แม่นวันที่ 16
16มันออกวันที่ 17
อืมแม่นอยู่
มันเคลื่อน
มันเคลื่อนอ๋อ
คาดเคลื่อนแล้ววะ
ครับ
มันเคลื่อนมาออกวีคอันใหม่เนาะ
นี่ล่ะ นั่นล่ะ
อืม
อาจสิเป็นแบบจั่งซี้ก็เป็นไปได้เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ปกติเลขจั่งใด
บ้านนี้มันสิบ่เคลื่อนหรอกเพราะว่า มันวันที่1มันก็
มันตรงเนาะค่ะเนาะ
มันตรง
มันตรงมัน
มัน
อืม
ตรงครับ
บ่เคลื่อน
งวด
ตรงอยู่
ว่างหั้นก็ออกวันที่17มาสองงวดแล้วเดะเนาะ
สอง
นั่นล่ะบ่ให้มันเคลื่อนจั่งใดเนาะคุณยายเนาะ
บ่เคลื่อนจังไดล่ะ
ครับ
มันฝันถือปานใดก็บ่ถือแล้วว่ายายของ
ครับๆๆ
อืม
มันบ่ถือ มันเคลื่อนมันเป็น ไปวันที่17มันบ่
หลุยหนีเลยเนาะ
วิ่งหนี
อืม
แล้วว่า
อาจสิอันเจ้าที่เจ้าทางหรือ
<coughs>
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปวันที่16ก็ได้
นั่นแหละ
<laughs> ไปวันที่16 ไปกองสลากวันที่ 16ไปแล้วเลขบ่ออก
เออ นั่นแหละ บ่ออก
ก็กลับมาซื่อๆ
กลับมาซื่อๆแหละ
ครับผมนั่นล่ะนั่นล่ะเนาะคุณยาย
แม่น
สิเป็นแนวนี้เนาะครับโอ้ย
แม่น
แต่ว่างวดนี้บ่แน่เด้ปู่เพิ่นมาให้โชคเนาะ
บ่แน่แล้ว ปู่เพิ่นมาให้
ปู่มาให้โชคแล้วก็
อืม
บ่แน่แล้ว
ออกวันที่ 1ครับ
<coughs>
อืม
ดีเด้
ปู่เพิ่นมาให้โชค ตัวบักใหญ่เนาะบ่คะคุณยาย
บ่ ใหญ่ บ่ได้บอกโดนแล้วเด้นี่บ่ได้อันนี้โดนแล้ว
มาโอ้ย
อืมบ่ได้บอกเพิ่นโดนหรอกค่ะ
บ่ได้บอก
เพิ่นบ่ได้มาบอกโดนแล้ว
อืม
โดนแล้ว
นี่ศาลเนาะครับเนาะ นี่ศาลเด้อครับท่านผู้ชมเด้อพี่ เป็นศาล
ปู่เพิ่นก็อยู่หั่นท่านผู้ชม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่พญานาคสององค์เนาะคุณยายเนาะ
สอง
ครับสีขาว สีขาวสีอยู่ทั้งพี่ครับท่านผู้ชม
เออ
สีขาวกับสีเขียว
เอ้ยเพิ่นให้คือหยัง
ครับ
ที่นู่นมันจุดมันขอเลขอีหยังหาน้อยมันก็ถูกซุมื้อตัว
บ่โอ้
เพิ่นให้มัน
อืม
ฮานอยนี่เข้าตลอดเนาะ
ตลอดคันมันขอ
ครับครับครับ
ได้
แต่ของอันคุณยายนี่เน้นเลขไทยเนาะครับเนาะ
เลขใช่
รัฐบาลไทยสลากกินแบ่งของเฮาเนาะครับ
นั่นล่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อครับเนาะที่ให้
โอ้เข้าละงวดนี้
แนวทางดีๆ ความฝันดีๆเข้าแน่นอน
อืมเข้าแล้วบ่คะคุณยาย
เข้า
เพราะว่าออกก็ออกวันที่1
อืม
วันที่ 1
มีนาเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ
65 ครับ1มีนา65
ค่ะ หมุนเอาเด้อ
ครับ ตัวเลขตัวไหนก่อนฮะย้ำอีกตัวหนึงครั้งหนึ่งนะครับคุณยาย
651
651 651เลขสองตัวกะ
มันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะอัน
เลขสองตัว47บ่ฮะ
561มันก็ตัวเดียว
561
อืม
มันก็ตัวเดียวกัน กับ
อืม
651ตัว
ครับ
อืม
เดียวกัน
ครับครับ
ค่ะ
47จังบ่ตัวเดียวกัน
ครับโอ
ค่ะแล้วก็ 47
้
นั่นล่ะ
ครับนี่เด้อ
โก็ 651นี่ ผู้บ่าวผีผู้บ่าวมาบอก
อืมเพิ่นบอกแต่ก่อน อืม
อืม แต่ว่า561นั่นปู่
อืมโอ้
เพิ่นมาบอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
เพิ่นมาให้โชค
ลองเบิ่ง
ครับลองเบิ่งเนาะครับคุณยายเนาะ
แม่น
ก็ขอขอบคุณคุณยายได้หลายๆครับผม
หาเพิ่นให้โชค อืม
ขอบคุณค่ะคุณ
หาเพิ่นให้
ค่ะค่ะ
ยายขอบคุณค่ะ
หาเพิ่นให้โชคเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
คุณยายก็ฝัน
ลองเบิ่ง
ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่แน่เดะ
ครับ
เพราะว่ามันออกตรงบัด
แม่นอยู่ครับ
มันบ่ได้คลาดเคลื่อน
ครับ ขอขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อครับคุณยายสวัสดีครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเบาแอมเราทงกะสิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขคุณยาย270งวดนี้บ่มีเคลื่อนว่าซั่นครับ
บ่เคลื่อนดอก
ครับผม
คือเก่า
ชม ผีผู้บ่าวมาหามายืนเคาะประตูหัวอยู่หน้าบ้านเนาะครับเนาะ เลขอะ651 651เด้อครับเด้อ ผีผู้บ่าวมาหาครับ แต่เพิ่นว่าเพิ่นฝันใหม่ครับบาดนี้ คุณยายนี่มือใหม่มาฝันใหม่ก็เป็นเลขตัวเก่านั่นล่ะครับผมท่านผู้ชมเป็นเลขตัวเก่าเนาะครับเนาะ ก็เพียงแต่มันสลับกันซื่อๆครับเป็นเลข5เลข6เลข1 561ปู่พญานาคมาบอก คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นงูใหญ่ครับท่านผู้ชม ฝันเห็นงูตัวบักใหญ่ตาส่ำกำปั้นว่าซั่นโอ้เป็นตาย้านคักแล้ววะ ลุยลายลุยลายอยู่นำทงนา นำทงนาครับท่านผู้ชม ลุยลายลุยลายอยู่เนาะครับเนาะ แต่เลข สองตัวน่ะเป็น47นะครับเด้อ47ครับ ผีผู้บ่าวมาบอก อีกตัวนี้47เป็นเลขสองตัวครับท่านผู้ชมงวด1มีนาคมนะครับเด้อ1มีนาคมพศ2565ครับผมเอาไปลองซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ บัดหามีโชคมีลาภ ถือลอตเตอรี่นำกันครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้า เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ